สวัสดีครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกนัดที่ 19 หงส์ยังไร้ไอเดียลิเวอร์พูลเปิดศักราชใหม่สุดกร่อย เจ๊าลีดส์ 0-0 ลิเวอร์พูลเปิดฉากปี 2026 ได้อย่างน่าผิดหวัง หลังทำได้แค่เสมอกับลีดส์ยูไนเต็ดแบบไร้สกอร์ที่แอนฟิลด์ท่ามกลางฟอร์มที่ดูไร้สีสันและปัญหาเดิมๆ ที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขนะครับ 3 การเปลี่ยนแปลงสำคัญ ฟริมปงดันขึ้นรุกขวา อาเน่ สล็อตจัดทัพเลยมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่น 3 ตำแหน่งจากเกมชนะวูฟส์2-1 โดยดรอปมิลอช เคอร์เคส อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ และเฟเดริโก เคียซาแล้วส่งแอนดี้ โรเบิร์ตสัน โดมินิก โซบอสไลและคอนเนอร์ แบรดลีย์ลงแทน การกลับมาของแบรดลีย์ที่แบ็คขวาทำให้ฟริมปงถูกดันขึ้นไปเล่นริมเส้นฝั่งขวาในตำแหน่งเกมรุก แทนโมฮัมเหม็ดซาลาห์ซึ่งยังติดภารกิจกับทีมชาติอียิปต์ในแอฟริกันคัพ ครึ่งแรกเหนือกว่าแต่ไร้พิษสง เกมเริ่มต้นแบบสูสีในช่วง 10 นาทีแรกก่อนที่ลิเวอร์พูลจะค่อยๆ ครองเกมได้มากขึ้น โดยเฉพาะการประสานงานระหว่างแบรดลีย์และฟริมปงทางฝั่งขวา ที่ดูจะเป็นความหวังหลักของเกมบุก ฮูโก เอกิติเก้ยังคงเป็นตัวอันตรายในแดนหน้า ใช้การพักบอลและเชื่อมเกมได้ดี เปิดโอกาสให้ฟลอเรียนเวียตมีโอกาสยิงแต่ติดบล็อก จังหวะสำคัญของลีดส์เกิดจากความผิดพลาดของอลิซงที่จ่ายบอลพลาด แต่ก็ยิงกลับมาไม่ได้อันตรายเลยรอดตัวไปนะครับ ก่อนหมดครึ่งแรก ฟริมปงโชว์สปีด สปีดดึงบอลไปถึงเส้นหลังก่อนเปิดให้เอกิติเก้ แต่กองหน้าฝรั่งเศสจัดร่างกายไม่ทัน โหม่งผิดเหลี่ยมไปแบบน่าเสียดาย สถิติหลังจบครึ่งแรก หงส์แดงครองบอลถึง 66%ยิง 9 ครั้ง XG 1.55 แต่ยังไม่สามารถเจาะแนวรับลีดส์ที่ถอยลงต่ำแบบตั้งใจมาเล่นเกมรับได้เลย ครึ่งหลังเกมตื้อ ความคิดสร้างสรรค์หาย ลิเวอร์พูลพยายามเร่งจังหวะในครึ่งหลัง เริ่มกดดันได้ต่อเนื่อง โดยมีแบรดลีย์ทดสอบนายทวารลูคัสแพรรี่หลายครั้ง ขณะที่เอกิติเก้มีโอกาสลุ้นจากการเปิดของฟริมปงแต่โดนบล็อก นาที 66 สล็อตเปลี่ยนตัวทีเดียว 3 ราย ส่งเคอร์เคส แม็กอลิสเตอร์ และโคดี้กักโป ลงแทนโรเบิร์ตสัน เวียต และเคอร์ติสโจน เวอร์จิล ฟานไดค์มีโอกาสทองจากลูกเตะมุม แต่โหม่งหลุดกรอบอย่างน่าเสียดาย แฟนบอลเริ่มแสดงความไม่พอใจเมื่อเห็นทีมเล่นกันไร้ไอเดีย แถมช่วงท้ายเกือบโดนลงโทษจากจังหวะที่โดมินิก คาเวิร์ตเลวินยิงเข้า แต่ VAR จับล้ำหน้าไว้ทัน สล็อตส่งริโอ เอ็นกูโมฮาและเฟเดริโก เคียซ่าลงมาในช่วง 10 นาทีสุดท้าย หวังเร่งเกมรุก แต่ก็ไม่อาจช่วยให้ทีมดูเฉียบคมขึ้นได้เลย ฟริมปงโดดเด่น แต่ภาพรวมยังห่างไกลมาตรฐาน ฟริมปงได้รับคำชมว่าเป็นนักเตะที่โดดเด่นที่สุดของลิเวอร์พูลในเกมนี้ ทั้งการวิ่งกดดันแนวรับ การเปิดบอลที่แม่นยำ และการเล่นที่เต็มไปด้วยพลัง แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าโดยรวมแล้วลิเวอร์พูลดูไม่มีทิศทางเกมรุกที่ชัดเจนเลยนะครับ แม้จะครองบอลมากกว่า มีโอกาสยิงมากกว่า แต่เมื่อไร้ความคมและไร้แผนการเล่นที่ชัดเจน การเจาะแนวรับลึกของทีมหนีตกชั้นอย่างลีดส์จึงเป็นภารกิจที่เกินตัวไปเสียอย่างนั้น โปรแกรมต่อไปเยือนฟูแล่ม 4 มกราคมนี้ หลังจากสะดุดเปิดปีใหม่แบบไร้สกอร์ลิเวอร์พูลจะต้องเรียกความมั่นใจกลับมาให้เร็วที่สุด โดยจะมีคิวบุกไปเยือนฟูแล่มในวันอาทิตย์ที่ 4 มกราคมนี้ ซึ่งถือเป็นอีกเกมที่ห้ามพลาด 3 แต้มเด็ดขาด ถ้าหากยังฝันถึงพื้นที่ลุ้นแชมป์นะครับ หงส์แดงต้องกลับมาค้นหาความกล้า ความเฉียบคม และวิธีการเล่นที่ชัดเจนให้เจอ ไม่อย่างนั้นการลุ้นท็อปโฟร์ในฤดูกาลนี้ อาจจะกลายเป็นเรื่องยากยิ่งกว่าที่คาดไว้ในตอนแรกก็เป็นได้นะครับ เราไปดูกันว่าในเกมนี้มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ 1. ปีใหม่แต่ปัญหาเก่ายังอยู่เต็มเป่า เกมนี้เต็มไปด้วยจังหวะเชื่องช้า ไม่มีจังหวะเข้าทำที่แน่นอน และขาดไอเดียในการเจาะแนวรับของทีมเยือนที่เน้นตั้งรับต่ำตลอดทั้งเกม การเล่นของลิเวอร์พูลดูไร้แรงกระตุ้น สลับไปมาระหว่างการครองบอลแบบไร้จุดหมาย กับความพยายามที่ไร้ทิศทาง หากย้อนกลับไปในยุคที่ความเข้มข้นคืออัตลักษณ์ของทีม การเล่นที่มีพลัง ทะลุทะลวง และจังหวะต่อเนื่อง คงไม่ทำให้แฟนบอลต้องหาวกันกลางเกมแบบนี้แน่นอนนะครับ ยิ่งท้ายเกมที่โดมินิก คาเวิร์ตเลวินส่งบอลเข้าไปตุงตะข่าย แม้จะล้ำหน้าแต่ก็สะท้อนชัดว่าลิเวอร์พูลกำลังมีปัญหาเรื่องการควบคุมเกม และเสี่ยงจะโดนลงโทษอยู่ตลอด 2. ฟริมปงเติมมิติใหม่ให้เกมรุกหนึ่งในไม่กี่เรื่องดีๆของเกมนี้คือฟอร์มของฟริมปงปีกขวาตัวจิ๋วที่เติมความเร็วและความกล้าได้อย่างชัดเจน เขาคือผู้เล่นที่ไม่เล่นท่ายาก แต่เน้นพาบอลลงพื้น กระชากหนึ่งจังหวะ แล้วเปิดเข้าเขตโทษทันที สร้างความวูบวาบและเร้าใจให้ฝั่งขวาของลิเวอร์พูลได้ตลอดทั้งครึ่งแรก โดยเฉพาะจังหวะเปิดให้เอกิติเก้ได้โหม่ง การเสริมทัพฟริมปงจึงชัดเจนว่าเป็นการมองการไกลจากทีมงานซื้อขาย และในวันที่ซาร่ายังไม่อยู่ ทีมต้องรีดศักยภาพของแข้งดัชรายนี้ออกมาให้ได้มากกว่านี้อีกนะครับ เพราะเขาแสดงให้เห็นแล้วว่ามีของแน่นอน 3. เอกิติเก้แบกแนวรุกแต่ต้องการคนช่วย การขาดอเล็กซานเดอร์อีซักจากอาการบาดเจ็บคือความเสียหาย แต่ในแง่หนึ่งก็ทำให้ตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าไม่มีข้อถกเถียง และฮูโก้เอกิติเก้ก็ได้สวมบทบาทเดอะแบกแบบเต็มตัว เขาคือจุดศูนย์กลางของการบุก การพักบอล การดึงกองหลัง รวมถึงการสร้างจังหวะให้เพื่อนร่วมทีม ทุกอย่างเริ่มจากเขาและเกือบได้ผลตอบแทนหลายครั้ง แต่ปัญหาคือเขาต้องแบกมากเกินไป และหากไม่มีใครขึ้นมาช่วยแบ่งภาระ ทั้งเกมรุกของทีมก็จะตื้อแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งไม่แฟร์เลยนะครับสำหรับผู้เล่นที่พยายามอย่างเต็มที่แล้วในทุกเกมแบบนี้ 4. การเปลี่ยนตัวที่ไร้จังหวะกลับมาอีกครั้ง ช่วงหลังเหมือนอาร์เน่สล็อตจะเริ่มคุมจังหวะการเปลี่ยนตัวได้ดีขึ้น แต่เกมนี้กลับไปใช้สูตรเปลี่ยนก่อนค่อยคิดทีหลังเหมือนต้นฤดูกาลอีกครั้ง เมื่อเจอลีดส์ตั้งรับลึกความลนลานก็เริ่มมา ป้ายเปลี่ยนตัวถูกยกขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า แบ็กเปลี่ยนแบ็กมิดฟิลด์ขยับถอย ปีกขวาสลับซ้าย และสุดท้ายก็ใส่เฟเดริโกเคียซ่าลงมาแบบเอาละเพื่อมีอะไรเกิดขึ้น แต่น่าเสียดายครับการเปลี่ยนมากไม่เท่ากับการเปลี่ยนที่ถูกจังหวะ เพราะสุดท้ายแล้วความเปลี่ยนก็ไม่สามารถนำไปสู่ความแตกต่างใด ๆ ได้เลยในเกมนี้ 5. ริโอ เอ็นกูโมฮา พร้อมแล้วสำหรับบทบาทที่มากขึ้น ท่ามกลางความน่าหงุดหงิดของเกม มีเด็กคนหนึ่งที่ทำให้แฟนบอลพอจะยิ้มออกได้ นั่นคือริโอ เอ็นกูโมฮา แข้งวัย 17 ปีถูกส่งลงมาไม่บ่อยนักในช่วงหลังจากที่ทีมต้องการแต้มแบบจริงจัง และไม่อยากกดดันดาวรุ่ง แต่ทุกครั้งที่ลงมา เจ้าตัวแสดงให้เห็นถึงความกล้า เทคนิค และความมั่นใจที่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ในช่วงสั้นๆกับลีดส์เขาสร้างความปั่นป่วนให้แนวรับได้ไม่น้อย และชัดเจนว่าเขาไม่ได้ลงมาแค่ให้เด็กได้เล่น แต่ลงมาแล้วช่วยเพิ่มความอันตรายให้แนวรุกอย่างแท้จริง ด้วยโปรแกรมที่แน่นในเดือนมกราคม เอ็นกูโมฮาควรได้รับโอกาสมากกว่านี้ และบางทีการกล้าใช้ดาวรุ่งอาจเป็นคำตอบที่สล็อตตามหามาตลอดก็ได้นะครับ ไปดูที่ตัดเกรดแข้งหงส์กันครับว่ามีใครได้คะแนนเท่าไหร่กันบ้าง อลิสซงเบเกอร์ 6 คะแนน เกือบแจกโชคด้วยการจ่ายบอลแบบไซส์ก้อย แต่ไปเข้าทางอีธานแอมพาดูดีที่ยังเซฟเอาไว้ได้ เพราะลูกยิงไม่ได้แรงอะไรนัก นอกเหนือจากจังหวะนั้นเจ้าตัวแทบไม่ได้ออกแรงอะไรเป็นพิเศษ คอเนอร์แบรดลีย์ 6 คะแนน ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนัดที่ 2 ใน 5 เกมหลังสุด และโชว์ให้เห็นถึงพัฒนาการ โดยเฉพาะการเติมเกมและประสานกับฟริมปงทางฝั่งขวา มีจังหวะบุกลุ้นทำประตูจากลูกโหม่งในกรอบ 6 หลา แต่จังหวะตัดสินใจยังรีบร้อนเกินไป ทั้งที่มีเวลามากกว่านั้นพอสมควร อิบราฮิมาโคนาเต้ 7 คะแนน หากเทียบกับนัดที่เจอกันก่อนหน้านี้ เกมนี้โคนาเต้ดูนิ่งและแข็งแกร่งกว่ามาก เก็บกินได้หมดทั้งบนพื้นและกลางอากาศ ชนะการดวลตัวต่อตัว 10 ครั้งจาก 10 ครั้งเต็ม ไม่ปล่อยให้ลีดเจาะเข้าใส่ได้ง่ายๆ เวอร์จิล ฟานไดค์ 7 คะแนน มีบทบาทชัดเจนในเกมรับ โดยเฉพาะลูกกลางอากาศที่เคลียร์ได้แบบไม่มีปัญหา มีโอกาสทองจะโหม่งประตูจากลูกเตะมุม แต่ดันโหม่งหลุดกรอบแบบไม่น่าให้อภัย จนถึงกับกุมหัวตัวเองอย่างเสียดาย แอนดี้ โรเบอร์สัน 6 คะแนน เพิ่งได้ออกสตาร์ทเกมลีกครั้งแรกนะตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคม แต่ยังดูขาดจังหวะและไหลลื่นกับเพื่อนร่วมทีม มีลูกครอสที่ใช้ได้อยู่บ้าง แต่บางจังหวะดันล้ำหน้าไปเองทำให้จังหวะบุกชะงักลง โดนเปลี่ยนออกหลังชั่วโมงแรก และจนถึงตอนนี้ยังไม่เคยเล่นเต็ม 90 นาทีในลีกเลยในฤดูกาลนี้ ไรอัน กาเฟนแบก 7 คะแนน ขยันวิ่งไล่บอลในแดนกลาง โดยเฉพาะครึ่งหลังที่ลีดเปิดเกมรุกมากขึ้น มีจุดเด่นในเรื่องการตัดเกม ทำสถิติเก็บบอลกลับมาได้มากที่สุดในสนามถึง 11 ครั้ง แต่ยังต้องพัฒนาการจ่ายบอลให้เร็วขึ้น เพื่อเพิ่มมิติในเกมรุก เคอร์ติส โจน 6 คะแนน ทำหน้าที่เป็นจุดเชื่อมเกมในแดนกลาง ช่วง 66 นาทีที่อยู่ในสนาม จ่ายบอล 56 ครั้ง เป็นรองแค่ฟานได สร้างโอกาสให้ทีมได้มากที่สุด แต่โดยรวมยังเล่นได้ช้ากว่าที่ควร จะต้องช่วยเร่งจังหวะเพื่อเจาะแนวรับที่ลงต่ำ โดมินิก โซบอสไล 6 คะแนน กลับมาหลังพ้นโทษแบน แต่ดูเหมือนจะยังไม่ฟิตเต็มถัง ทั้งจังหวะครองบอลและเกมรับก็หลุดจังหวะไปพอสมควร โดนคู่แข่งเลี้ยงผ่านมากที่สุดในเกม 4 ครั้ง ซึ่งไม่ใช่ฟอร์มปกติของเขาเลย อย่างไรก็ดี เปิดลูกเตะมุมได้สวยให้ฟานไดได้โหม่ง และจบเกมในตำแหน่งแบ็คขวาเป็นคนที่ 3 ในเกมนี้ ฟริมปง 8 คะแนน ลงตัวจริง 2 นัดติดเป็นครั้งแรกกับลิเวอร์พูล และเปลี่ยนบทบาทจากแบ็คขวามาเล่นปีกขวาได้อย่างยอดเยี่ยม เติมเกมรุกได้อย่างเร้าใจ สปีดต้นจัดจ้าน สร้างความลำบากให้แนวรับลีดได้ตลอด มีจังหวะเปิดบอลเข้ากรอบให้เอกิติเก้โหม่ง แถมยังขยันไล่บอลในเกมรับด้วย ก่อนถูกขยับกลับไปยืนแบ็คขวาช่วงท้ายเกม ฟลอเรียน เวียต 6 คะแนน ถูกคาดหวังให้เป็นจอมทัพในการเจาะแนวรับลีดส์แต่ยังไม่สามารถสร้างความแตกต่างได้ พยายามหาช่องจ่ายทะลุลายหลายครั้งแต่ไม่ค่อยสำเร็จ บางจังหวะเล่นช้าจนทำให้โอกาสหลุดมือ นัดนี้ถือว่ายังต่ำกว่ามาตรฐานจึงโดนเปลี่ยนออกเร็วในครึ่งหลัง ฮูโก เอกิติเก้ 7 คะแนน เมื่อเขาอยู่ในฟอร์มที่ดี การเล่นของเขาดูสนุกและมีชีวิตชีวานะครับ พาบอลติดเท้าได้ดี ใช้ร่างกายแข็งแกร่งสร้างพื้นที่ให้เพื่อน มีจังหวะที่น่าจะเรียกจุดโทษได้ในครึ่งแรก และโหม่งลูกเปิดจากฟริมปงผิดเหลี่ยมไปหน่อย ครึ่งหลังเริ่มเงียบและหลุดตำแหน่งบ่อย โดยเฉพาะการยืนล้ำหน้าที่เจอบ่อยเกินไป สำรองมิลอช เคอร์เคส แทนโรเบอร์สัน 6 คะแนน จ่ายบอลพลาดบ่อยทำให้เสียงบ่นเบาๆดังขึ้นบ้าง โคดี้กักโป แทนเวียต 6 คะแนน ลงมาแล้วพยายามจบสกอร์ทันทีแต่โดนบล็อกยังไม่ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงมากนัก อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ แทนโจน 6 คะแนน มีเวลาน้อยแต่ก็พยายามรักษาบอลได้ดีและต่อเกมอย่างเรียบร้อย เฟเดริโก เคียซาแทนแบรดลีย์ 5 คะแนน พยายามลากเลื้อยแต่ยังไม่มีอะไรโดดเด่น ริโอ เอ็นกุโมฮาแทนฟริมปง ไม่มีคะแนน ได้โอกาสลงสนามช่วงท้ายและดูมีความกระตือรือร้น อาเน่ สล็อต 6 คะแนน เปลี่ยนตัว 3 คนในช่วงกลางเกมเพื่อหวังเร่งเกมรุก แต่กลับยิ่งทำให้จังหวะช้าลงกว่าเดิม เป็นเกมที่ 12 จาก 19 นัดในพรีเมียร์ลีกที่ทีมไม่สามารถยิงประตูในครึ่งแรกได้ ซึ่งชี้ให้เห็นถึงปัญหาที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข เกมนี้เป็นโอกาสสำคัญหลังวิลล่าพลาดท่าแพ้ แต่น่าเสียดายที่ลิเวอร์พูลก็ปล่อยให้โอกาสหลุดมือไปอีกเช่นกัน 2 เกมเยือนถัดไปกับฟูแล่มและอาร์เซนอลจะเป็นบททดสอบของจริง ว่าทีมของสล็อตกำลังเดินไปในทิศทางใดนะครับ แล้วเพื่อนๆพี่ๆหงแดงมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ลองแสดงความคิดเห็นไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอกันดูนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ